เข้าที่ เร็วเร็ว เหลือยี่สิบสองแก้ว ซื้อแจกกันหน่อยทุกคน อะไรครับ ได้ เรียบร้อย มีคนแล้วมีเจ้าของหมดมัน
เหลือเจ็ดเหลือเจ็ด
ขมอด
เอากี่คนครับจะหมดแล้วครับ
แหวกทางนิดนึงนะคนรวยจะเดิน
โอเค
คนรวยจะเดินแหวกทางนิดนึงนะฮะหกร้อยบาท
ไม่เยอะ
อะไรครับ บอกบอกบอก บอก โก spoil หนึ่งพันบาทเลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอแก้ว พี่ปูมีแก้วอีกไหม
อ่า ในและสวัสดีคุณไอริน
สวัสดีค่ะ
อ่าเพิ่งเรียกได้ว่าจบไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ
เหมือนกันเพราะมันก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ก็ไม่ได้เป็นง่ายๆ
อืม
ก็ต้องมีการไปฝึกก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ทำให้ให้เราแบบ เอ่อรู้สึกสนุกกับการแสดงมากขึ้นด้วยค่ะพี่แชมป์
ครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้มารอดูฝีมือบาร์เทนเดอร์ทางด้านโน้นนะครับอ่ะเราหลุดแล้วมันก็หลาย take มากสำหรับอาซีรีส์เรื่องนี้ กำลังนึกกันอยู่ มากเอาเป็นแบบว่าซีนที่แบบ take มากที่สุดเป็นซีนไหน
จริงๆแทบไม่มีเลยค่ะ
อ่า
ใช่ถ้าจะไม่ถ้าจะไม่ได้หลุดเลย
เรียกได้ว่าเป็นมืออาชีพ
ใช่ใช่เหมือนเหมือนอาจจะเป็นความที่เราต่างคนต่างไปเล่นกับคนอื่นมา หรือเราได้ไปเจอกับนักแสดงแบบมืออาชีพมามันจะ
อ่า ครับผม
feel มันจะต่างกับ Show Me Love เพราะว่า Show Me Love เรา
อ่า
ประมาณนี้ประมาณนี้
<laughs> โอ้เย้ และทุกคนครับขอเสียงปรบมือให้กับอิงฟ้าและชาลอต เดี๋ยวให้ทั้งสองคนไปเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตของเรานะครับ ขอบคุณอิงฟ้าขอบคุณชาลอตด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปพักผ่อนสักครู่ก่อน
ที่เข้ากองวันแรกเราเพิ่งฉีดฟิลเลอร์ปากกันมา
<laughs> ก็แบบว่า
ทั้งคู่แล้วมันบวม
มีหลุดขำตัวเอง
ใช่แล้วแบบมันก็ต้องเกร็งแบบเพราะว่าปากบวมกันทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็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 ต้องต้องผ่านซีนนั้นไปให้ได้ เพราะว่ามันต้องมีการแบบเออเขาเรียกอะไรอ่ะมี love scene
<laughs> อ่าฮะ
ซึ่งพอเราแบบโดนปากแล้วก็รู้สึกว่า <laughs> เออใช่ เออ เออ feel นั้นเลย
ก็รู้สึกว่าแบบโอเคมันเหมือนเป็นว่า
เออแข็งทั้งคู่ปากแข็งกันทั้งคู่อะไรเงี้ยใช่ใช่ค่ะก็ตลกดีค่ะสำหรับซีนวันนั้น
มันเต็มเต็มนะ ครับผม
ซึ่งเป็นวันแรกด้วยที่ถ่ายเรื่องนี้ค่ะ
ก็เป็นสิ่งคำๆน่ารักน่ารักนะครับ ของทั้งสองคนอ่ะแล้วชาลอตล่ะมีอะไรจะ Action
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไหนไหนดูดิ ดูดิ แดงเลย ทีหลังอย่าดื้ออย่างนี้รู้เปล่า เจ็บตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวไหนเป่าให้
เจ็บตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย
อย่าดื้ออีกนะรู้เปล่า
อ่า
ประมาณนี้ประมาณนี้ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไหนดูดิ ดูดิ แดงเลย ทีหลังอย่าดื้ออย่างนี้รู้เปล่า เจ็บตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวไหนเป่าให้
เจ็บตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย
จะดื้ออีกนะรู้เปล่า
อ่า
ทำไมอะ เจ็บตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อ่ะ
โห ไอ ไปโดนอะไรมาเนี่ย เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
อืม เจ็บตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อ่ะ
โห มาเดี๋ยวไหนเป่าให้นะ
ทำไมยังดูเขินกันอยู่เลย
มันมันสลับบทมันจำไม่ได้แล้วก็
ทางแบบว่าการ train glitter อะไรเงี้ย ก็ก็ถือว่า เอ่อ ดีค่ะ
ครับผม
ภาพรวมดี
หรือเปล่ามั่นใจหรือเปล่า อย่าแอบหยิบมากินนะฮะ อะไรครับ
ไวๆโอเค อีกสองโลโก้ อีกสองโลโก้ นิดนึง โอเคครับ อีกหนึ่งช็อตครับ อิงฟ้าและชาลอต
ไอ้คนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้คนหนึ่งจับก่อนเร็วเร็วตอนนี้เวลาจับอยู่มั่นใจหรือเปล่ามั่นใจหรือเปล่า อย่าแอบหยิบมากินนะฮะ อะไรครับ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ทีมงานจ๋าขอโลโก้หน่อยครับ ขอเป็น loop โลโก้ก็ได้ครับ ขอเป็น loop โลโก้หน่อยนะครับ
ก็ตรงนี้อ่ะ
โห มาเดี๋ยวไหนเป่าให้นะ
ทำไมยังดูเขินกันอยู่เลย
มันมันสลับบทมันจำไม่ได้แล้วก็บท
อ่ะ
แล้วก็ประมาณนี้ประมาณนี้
ตัวเองไง
อ่าประมาณนี้นะครับเป็นไงครับ
เอ่อเรื่องนี้ทำให้หลาย ๆ คนได้เห็นพัฒนาการในเรื่องของการแสดงมากขึ้นค่ะ แล้วก็ feedback ตอบรับคือดีมาก ๆ แล้วก็ให้หลาย ๆ คนได้เห็นพัฒนาการในเรื่องของการแสดงมากขึ้นค่ะ แล้วก็ feedback ตอบรับ
คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อน คำต้องห้ามที่ต้องเงียบก็คือชอบเธอ เป็นได้แค่เป็นได้แต่ Butter Bear อยู่ข้างอยู่คอย take care ก็ให้ไปแล้วทั้งใจ
ที่แน่นอนว่ามันก็ต้องเป็นซีนอารมณ์แหละค่ะก็จะมีฉากที่เป็น
อืม
ตอนที่เราต้องบอกเลิกเขาอะไรเงี้ยเพราะจริงๆวันนั้นเราถ่ายแบบซีนร้องไห้กันตลอดทั้งวันเลยอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
อารมณ์มันก็ต้องต่อเนื่องแล้วก็เราต้องทำเวลาด้วยด้วยความที่คิวเราค่อนข้างน้อยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็จะมีแบบหนึ่งวันก็คืออัดหลายซีนพอหลายซีนเนี่ย ต่อหนึ่งซีนต้องผ่าน
รอคอยสำหรับซีรีส์นี้นะครับกับ Love Bully นั่นเองเอานะทีนี้มาเล่าถึงตัวละครกันบ้างที่รับบทบาทนะครับอย่าง
ขอโลโก้สปอนเซอร์ด้วยครับ
โอ้โหแล้วถูกมือกันด้วยนะ แล้วถูกมือกันไอ้คนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้คนนึงจับก่อน เร็วๆตอนนี้เวลาจับอยู่มั่นใจหรือเปล่ามั่นใจหรือเปล่า อย่า ฝากพักผ่อนนะคะเอาเดี๋ยวไปให้ทีมงานได้เลย เอาละทุกคนครับตอนนี้ เป็นอีกหนึ่งช่วงก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของคอน ขอเป็นรูปโลโก้หน่อยนะครับ อะไรนะอะไรนะ อ่ะลิงฟ้า เออเลิศ <laughs> อ่ะตอนนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะ ระหว่างรอโลโก้ขึ้น
เอ่อ จะไกลตัวก็ไม่เชิงค่ะอาจจะมีบาง
อ่า
เอ่อบางมุม
เจ็บตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
โห มาเดี๋ยวไหนเป่าให้นะ
ทำไมยังดูเขินกันอยู่เลย